มันมีแบตป่ะนอ60โอเค ถอดก่อน มาหรือยัง โหพี่ยงมือน้องเย็นไปหมดละ
มือพี่ก็แข็งไปหมดแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้เวลา โหอีก7 นาที 4 โมงเย็นนะคะ ตอนนี้กลับมาอยู่กับจ๋าแล้วก็พี่ยุ้งอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้นี้ต่อจากเคสที่ปทุมธานีนะคะธัญบุรีคุณพี่ตุลานะ ตอนนี้เรามาต่อกันที่ไหนวะ อะไรนะ
ที่
ลำแขก
คลองลำแขก
ที่คลองลำแขกนะคะ ก็คือเคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่เราเนี่ยเพิ่งได้รับมานะคะจากบก.ยาหยีนะคะ
อ๋อ
สดๆร้อนๆเลยนะ หลังจากที่เราลง Live ไปที่เคสปทุมธานีนะคะ ก็คือเคสนี้เนี่ยพี่อาส่ง map มาให้เรานะคะ เป็น มัสยิดดารุนนาซีฮะ ขออภัยถ้าอ่านผิดนะคะ เป็นมัสยิดดารุนนาซีฮะนะคะ ก็คืออยู่ที่ ลำแขกชุมชนลำแขกนะคะ ซึ่งเคสนี้เนี่ยพี่ยาหยีบอกเรานะคะว่าให้เอาเครื่องผลิตออกซิเจนนะคะ ที่เรา spare เตรียมมาไว้กับเราเนี่ย เอามาให้ที่มัสยิดตรงนี้นะคะ2เครื่อง เนื่องจากว่า บางเฉลิมนะคะบางเฉลิมที่เป็นประธานชุมชนลำแขกเนี่ยนะคะเขามีการตั้งศูนย์พักคอยที่ชุมชนแห่งนี้นะคะ ซึ่ง เป็นศูนย์พักคอยที่ทางชุมชนเนี่ยช่วยกันทำขึ้นมาเองนะคะ เนื่องจากว่า ชุมชนลำแขกเนี่ยมีคนติดโควิดเยอะนะ แล้วก็ไม่ได้รักษาติดแล้วก็ยังไม่ได้รับยารักษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทางประธานชุมชนนะคะ ก็เลยมีการจัดตั้งศูนย์พักคอยขึ้นมาเพื่อที่จะแยก ชาวบ้านนะคะ แยกตัวออกจากคนที่ติดโควิดในบ้านนะคะ ไม่งั้นก็จะมีคนเนี่ยติดโควิดกันมากขึ้นในชุมชนนะ ทีนี้พอแยกออกมาแล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน เขาก็เลยมีการสร้างศูนย์พักคอยเพื่อที่จะกักตัวกันนี่แหละ นะคะเขาก็มีการขออนุญาตทางเขตขออนุญาตอะไรเรียบร้อยเสร็จสรรพนะคะ ทีนี้ก็มีการดูแลกัน ตามวิถีชาวบ้านนะอันนี้คือข้อมูลที่เราได้รับมานะคะ ก็มีการกินยาสมุนไพรการดูแลตัวเองกันแบบชาวบ้านชาวบ้านนะทีนี้ ทำไมเราถึงต้องเอาเครื่องผลิตออกซิเจนมาให้2เครื่อง เนื่องจากว่าเมื่อกี้นี้เนี่ย บางเฉลิมเนี่ยมีการบอกทางบก.ยาหยีนะคะ ว่ามีผู้ป่วยอาการทรุดให้เราเนี่ยรีบเอาเครื่องผลิตออกซิเจนเนี่ยมาให้กับผู้ป่วยก่อนนะคะ ตอนนี้ อ้าวทำไมอ่ะ
แบบเป็นไรอ่ะ
แมปเป็นไรอ่ะ
เมื่อกี้บอกให้เลี้ยวนี่อยู่เลย
อ้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะลูกเพจเดี๋ยวดูแมปก่อนแมปมีปัญหา ขึ้นไหมคะ
โอเค
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางไปพร้อมๆกันนะคะ ลูกเพจ ใครอยู่ชุมชนลำแขกใครรู้จักทางอะไรยังไงช่วยกันบอกทางได้นะคะลูกเพจนะตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่
มัสยิด
มัสยิดดารุนนาซีฮะ นะถ้าพูดผิดขออภัย นะคะ เห็นว่าใกล้ถึงแล้วนะอีก 1.3 กิโลนะคะ คือพอไปถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องติดต่อกับบังเฉลิมนะคะประธานชุมชนนะ นี่
เป็นวันหยุดเลย
โชคดีนะที่เราสแปร์เครื่องมาไว้อะพี่ยุ้ง
ใช่
แล้วแบบว่าเคสเมื่อกี้ค่ะเคสพี่ตุลาที่ปทุมอะเขาบอกว่าเขายังไม่รับเครื่องด้วยเขาอาการดีแล้วนะค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยสูงเขาเลยบอกว่าให้เราเนี่ยเอาไปช่วยเหลือคนอื่นที่เขาอาการน่าเป็นห่วงมากกว่าเขาอาการหนักกว่า คือถือได้ว่าเป็นน้ำใจที่ ผู้ป่วยโควิดมีให้ผู้ป่วยโควิดอีกทีนึงนะคะ มีใครรู้จักทางไปมัสยิดนี้มั้งคะลูกเพจถ้าใครดูอยู่รบกวนบอกทางด้วยนะ อันนี้คือเรามาตามแมปที่ปักหมุดนะคะอีก700เมตรจะถึงนะ อีกไกลไหมน้อ
600 เมตร
อีก500เมตรเลี้ยวซ้าย อ๋อ พี่อารมณ์พอดบอกบก.ยาหยีเคยพามาค่ะชุมชนลำแขก แต่หนูไม่เคยมา <laughs> ซ้ายนี่ไหมคะ อ๋อไม่ใช่ไปอีก อ๋อทางนี้เป็นหมู่บ้านโอเคตรงไปค่ะ คนล่าฝัน เพชรลีหรือเพดีเขาบอกว่าพี่ยุ้งทานข้าวบ้างนะคะ
อืม
กินข้าวบ้างนะว่ะ
ว่า
อ๋อมีลูกเพจเป็นห่วงนะคะพี่ยุ้ง
กิน
ไม่ต้องห่วงนะคะลูกเพจเดี๋ยวกลับจากเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเรากลับออฟฟิศเดี๋ยวเรากินข้าวเลยค่ะโอเคถึงแล้วไหมนี่ไหม
นี่ไงใช่ใช่ใช่ นี่แหละ รถตู้มาถึงก่อนเราอ่ะ
ไหนรถตู้พี่เขานี่ไม่ใช่รถตู้พี่เขา
เอาไม่ใช่เหรอ
โอเคเดี๋ยว นะ
เอาไง
พี่จอดข้างนู้นได้ไหม
ข้างนี้
พี่ไปจอดใกล้ๆฝั่งนู้นได้ไหม โอเคถึงแล้วลูกเพจเดี๋ยวเราขอโทรหา บางเฉลิมก่อนนะ เอาอีก
อ๋อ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 
โอเค
ได้หรือเปล่า เยอะ ตรงนี้ป่ะ
ตรงนี้แหละ อ่ะ เอ๊ะ ไหนนอ เดี๋ยวเรารอในรถแป๊บหนึ่งนะคะ
ฮัลโหล
อ้าวคุณลุงท่านนี้นี่ใช่ไหม
ใช่
คุณลุงบางเฉลิมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ้าวโอเคเนี่ยหนูอยู่ในรถคันนี้แหละคุณลุง
ลงมาเลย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 
โอเคโอเคค่ะ อ๋ออ่ะโอเคเราเจอ
คุณลุงแล้ว
คุณลุงแล้วนะคะไปอุ้ยหนีบ พี่ยุ้งถือให้ก่อนเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน
หนูเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมาด้วย
เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ได้ค่ะพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ
ให้เป็นออกซิเจน
อ้าว
concentration ใช่ไหม อันนี้รุ่นกี่ลิตรคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ใช่ เมื่อกี้ก็ต้องเปิดไปที่5
เราต้องให้กี่เครื่องนะสอง
ลิตร 4 ลิตร 5 ลิตรถึงจะอยู่
สองค่ะพี่เดี๋ยวนะทางทีมพี่ตาลยังมาไม่ถึงเลยอ่ะ
ปกติเปิดแค่ ก็อยู่แล้วนะพวกนี้เปิด4 5 ลิตรทุกคนเลยอ่ะ
ต้องโทรถามก่อนไหม
พี่ยุ้งรบกวนโทรหาพี่ยา
เอ้ยเยีย
ใช่ อ่ะลูกเพจตอนนี้นะคะ เรามาถึงแล้วนะ เดี๋ยว เราขอมาคุยกับประธานชุมชนหน่อยดีกว่านะว่าที่นี่เขามีจุดเริ่มต้นมีอะไรยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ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  สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราดับเครื่องก่อนดีกว่าลูกเพจเสียงมันดัง นะโอเคสวัสดีค่ะคุณลุงบางเฉลิมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค เป็นยังไงบ้างคุณลุงเห็นเมื่อกี้บอกว่ามีเคสด่วนมาใช่ไหม
ใช่ใช่
อาการทรุดเขาอาการยังไงบ้างคะ
หมออธิบาย
อ่ะ
คนไข้เหนื่อยค่ะ แล้วก็วัดออกซิเจน sat ได้ 94 นะคะ ก็เมื่อกี้เข้าไปตรวจเช็คแล้วพบว่าคนไข้หายใจหอบจริงเนาะ
อืม
24 ครั้งต่อนาที แล้วก็ตัวออกซิเจน sat เมื่อกี้ 93 นะคะ
อือหือ
ก็ทางศูนย์เนี่ยพอดีคนไข้ไม่ได้เข้าระบบไว้ ก็เลยเสียเวลาเรื่องเคลียร์ระบบ เพื่อที่จะขอความ ก็ได้ความนิ่งวางใจคนไข้ก็คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะดีขึ้นแล้วก็มีให้เครื่องเราให้ออกซิเจนพอดีที่นี่เนี่ยทางศูนย์นะ
อืม
มีเครื่องออกซิเจนสำรองแต่ว่ามันน้อยนะเพราะเรามี14แห่งมันไม่พอแต่ว่ามาให้ที่นี่ยืมไว้1ตัวซึ่งก็ไม่พอเพราะเมื่อกี้เริ่มมี
อืม
ไม่พอ
ทำท่าว่าจะเหนื่อย
ก็เลยโทรเข้าไป
ดีแล้วที่คุณมาเพราะว่าเผื่อฉุกเฉินเขาจะได้ออนไปก่อน
อืม
นะคะคนนั้นยัง96อยู่ก็คิดว่ายังพอไหวแต่ถ้าไม่ไหวก็ออนออกซิเจน
ได้
อืม
คือมันไม่เพียงพอเนื่องจากว่าศูนย์แบบนี้ศูนย์ เจนี่ซีไอเราค่อนข้างเยอะนะ14แห่ง แต่ละแห่งก็ดำเนินการโดยกรรมการชุมชนพร้อมกับอสสช่วยกัน
อืมอืม
เนาะมันจะมีความยุ่งยากในนี้ก็คือ1เป็นชาวบ้านไม่ยอมเข้าระบบอันนี้คือปัญหาเยอะสุดๆพอเวลาอาการเขาเปลี่ยนแปลงเนี่ย เรากว่าจะเข้าระบบให้เขาได้กว่าจะหายาให้ได้มันเสียเวลาเยอะ นะคะแต่ว่าการเข้าระบบตอนนี้ของสปสช.เนี่ยเริ่มนิ่งหมายความว่าถ้าคนไข้ไม่อยู่ในระบบเราสามารถ ส่งเป็นโคลิงโรงพยาบาลจะเห็นแล้วว่าคนนี้เหลืองแล้วนะคุณมารับตัวไปหน่อยซึ่งจากทางนี้คนก่อนก็ทำวิธีนี้ก็ได้รับตัวไปแล้วเหมือนกัน
อืม อืม
อีกที่หนึ่งเอื้ออาทรแก้วประดับเนี่ยซึ่งเป็นคนท้องเจ็บท้องเนาะเราก็ทำโคลิงก็ได้ผลส่งออกได้เหมือนกัน
อืม
นะคะก็นับว่าระบบดีขึ้น ค่ะ
ค่ะโอเคแล้วเคสเนี้ยค่ะที่อาการทรุดเนี่ยเคสเดียวใช่ไหมคะ
เมื่อกี้หนึ่งเคสเนี่ยพี่เข้าไปให้ออกซิเจนแล้ว
อืม
นะให้แล้วก็เมื่อกี้ออกซิเจนเนี่ยจาก93เนี่ยขึ้นมาอยู่ที่97แล้ว
โอ้โอเค
ก็หายห่วงเนาะ
โอเค
คืนนี้น่าจะรอดไปได้เนื่องจากสูงอายุไม่กล้าทิ้งไว้นะเดี๋ยวคืนนี้
โอ อ๋อ
อาการรุนแรงขึ้นมาจะลำบากทางศูนย์เนี่ยก็ทำโคลิงแล้วเดี๋ยวจะน่าจะมีโรงพยาบาลตอบรับ
อืมโอเค
นะคะ
คุณพี่เป็นใครนะคะ
เป็นหัวหน้างานเยี่ยมบ้านศูนย์44ลำผักชีหนองจอกค่ะ
เจ้าหน้าที่ อืมโอเคโอเค
เราจับคู่กันอยู่
เราจับผู้
ศูนย์นี้กับศูนย์ที่
อืม
ที่เป็นเจ้าของพื้นที่นี้
สี่
อ
ด้วยเป็นเจ้าของชุมืชนด้วยดังนั้นศูนย์นี้เป็นศูนย์แรกๆเนาะที่เราก่อตั้งพอคุยกับบางเฉลิมว่า
ม
ถ้าหากว่าเราแยกคนป่วยออกจากบ้านได้เร็วผู้ติดเชื้อก็จะลดลงอย่างรวดเร็วเพราะที่นี่ติดระดับยกครัว ตั้งแต่ต้นเลยที่เนี่ยขึ้นมาเป็นที่แรกเลยแล้วติดระดับยกครัวหมดเลยหลังจากที่ว่าพอมาระลอกสองเนี่ย มันเปลี่ยนเป็นเดลต้าและ มันเร็วมากพอขึ้นก็พึบๆเลยนะจากโรงงานซึ่งไม่ทันพอดีตอนนั้นเนี่ยเราคุยกันเบื้องต้นจริงๆเนี่ยที่อื่นขึ้นก่อนคือเอื้ออาทรอุโบโตเยาะนะเหลือสองที่ยังไม่ขึ้นที่ยังนึกว่าเขาไม่ขึ้นแต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นเขาเตรียมของเรียบร้อยเราขึ้นมาเลยเพราะเขามีเคส
อืม อืม
ไวกว่าที่อื่นนะคะ
ศูนย์นี้ก่อตั้งมานานยังคะ
บางวันที่เท่าไหร่นะ
เราเปิดวันที่4 สิงหา
4 สิงหาแต่ก่อนนั้นก็จะมีกระหล่อมกระแหลมเข้ามา
4 สิงหา
วันนั้นก็มีทีมการ
ทีม
ใช่
เข้ามา
มา
อีกทีมหนึ่งอันนี้หนูไม่เคยมาใช่ <laughs> โอเค
อีกทีมหนึ่ง อ๋ออีกทีมหนึ่งก็ขอบคุณอีกรอบหนึ่ง
อ่า
แล้วก็อสสเรา
วันนั้นก็ขอมา สนับสนุนเรา
อสสเราก็จะมีหลายท่านเนาะก็
เยอะพอสมควรวันนี้
อืม
จะมียาที่ทางศูนย์เนี่ยให้ไว้เป็นยาง่ายๆเป็นยาสามัญประจำบ้านเช่นยาละลายเสมหะ
อืม
ยาน้ำเกลือซองนะคะแล้วก็ยาแก้ปวดลดไข้ซึ่งตอนนี้จ่ายกันเกลี้ยงศูนย์สุขภาพชุมชนก็เบิกมาลงให้ใหม่
อ
นะคะผอ.
ืม
ก็จะมีให้เบิกมาเรื่อยๆ แล้วก็กรณีที่อาการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยผอ.ก็จะสั่งทั้งยาละลายเสมหะ
วันนั้น
อืม
ยาขยายหลอดลม
ไม่ได้มา
ใช่ใช่วันนั้นหนูไม่ได้มา
เนาะหรือว่ายาฟาวิพวกนี้ค่ะ
อ่ะโอเค
ขอบคุณกันอีกรอบนึงขอบคุณอีจันอีกรอบ
ค่ะ
อีจันน่ารักมาก
น่ารักน่ารัก
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้มาสุภาพแต่ทีมที่แล้วมาผมไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่
ค่ะ อ๋อ
อ๋อเหรอ มีอย่างนี้มีต่อว่า
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปขนเลยไหมโอเค
โอเคโอเค
ได้
เดี๋ยวพี่โชว์ทีมพี่หน่อยสิ
ฮะ
ทีมพี่เนี่ยจะมีนักวิชาการแล้วก็น้องพยาบาลนะ เราอ่ะเป็นทีมสอบสวนโรค ขอบคุณค่ะทีมนี้เป็นทีมสอบสวนโรคของศูนย์
อืมที่ท่านนี้ใช่ไหมคะ
44 ลำผักชีหนองจอก ค่ะซึ่งทั้งหมดเนี่ยมี
ลงมาดูหน่อยลงมาดูหน่อยทีมสอบสวนโลก
บอกพี่เอลงมาสิพี่เอ อวดหน่อยว่าเรามีหนุ่มหล่อเป็นหัวหน้าทีม บอกพี่เออย่าช้า คืออย่างนี้ที่ศูนย์เราเนี่ยประกอบไปด้วยพยาบาลหมอนักวิชาการเนาะมีแพทย์ท่านเดียวนะคะแล้วเรามีสาขา
อือหือ
11 สาขา สาขาจะมีพยาบาลและนักวิชาการนี้เราแบ่งทีม2คนไว้ดูแลคนไข้เรื้อรังนะ2ทีมของศูนย์พยาบาลอีก3คนมาทำงานเนี่ยแบ่งเป็น3ทีมจับคู่กับนักวิชาการ
อืม อืม
เราก็จะมีหัวหน้างานคือน้องเอค่ะไปสัมภาษณ์น้องเอได้
คนไหนคะ
เนี่ยค่ะหล่อที่สุดในนี้ละ
อ๋อ โอเคอันนี้เป็นหัวหน้างานที่ดูแลผู้ป่วยใช่ไหม
ดูแลการควบคุมโรค
อืมก็คือไปลงตามชุมชนเพื่อที่จะตรวจตามบ้านเลยถูกต้องไหมคะ
อันนี้เราทำงานก็ทั้งที่ศูนย์แล้วก็ในชุมชนนะครับ
อ
แล้วตรวจตามืบ้านเนี่ยมันจะใช้เขาเรียกว่าใช้อุปกรณ์ใช้
ม
อุปกรณ์เยอะในการป้องกันตัวเองแต่ว่า พวกเนี้ยนะมันที่เราต้องนัดมารวมกันแล้วทำทีเดียวเนี้ยมันจะช่วย save อุปกรณ์ได้เยอะนะครับ
อืม อ่าโอเค
สำหรับทีมหนึ่งทีมที่สอบสวนโรคเนี่ยกระบวนการมันเยอะนะมีทั้งควบคุมโรคสอบสวนโรคแล้วก็เราจะดูแลผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมด14วันดูแลอาการให้ผิดปกติส่งต่อส่งตรวจนะคะในทีมประกอบด้วยนักวิชาการ2คนสำหรับวันนี้เป็นน้องเอกับน้องหมวยนะคะซึ่งอยู่สาขา2สาขาแล้วมาประกบกับน้องฝนซึ่งเป็นทีมพยาบาลข้างใน
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
นะคะเรามีทั้งหมดอย่างนี้3ทีม
อ
3 ทีมก็มีผัดไปฉีดวัคซีนมั่งไปตรวจ
ืม
antigen test kit มั่งนะคะก็ผัดกัน
โอเคแล้วอย่างนี้ศูนย์พักคอยตรงเนี้ยนอนกันตรงไหนคะ
อยู
อยู่ด้านหลังค่ะ
ด้านหลังใช่ไหม
่ด้านหลังตอนนี้มีวันนี้มี31
อ๋อ 31คน
คนออกไปแล้ว30
อือฮึ
เคสเยอะค่ะที่นี่
มีส่งต่อที่นี่ฮิตไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยฮิตมาที่นี่กันเนี่ย
<laughs> โอ้คุณลุงโอเคไปเดี๋ยวเราเอาเครื่องผลิต
โอเคโอเค
โอเคขอบคุณนะคะเดี๋ยวขอไปชุมชนหนึ่งต่อ
ของ โอเคได้ค่ะได้
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเอาเครื่องเซเว่นค่ะพี่
มีอะไรบ้างครับให้พวกผมช่วย
เดี๋ยวนะเอาเนี้ยหลบ
ผู้หลงช่วย
อ่ะ เอาสองเครื่องนี้ค่ะพี่เครื่องนี้กับเครื่องนี้ พี่ดึงชื่อออก พี่ดึงชื่อออก ดึงออกไปก่อน เดี๋ยวเราเอาเครื่องของ ที่ทางเซเว่นเขาสนับสนุนเรานะคะเดี๋ยวเอาให้ลงไว้ที่ ชุมชนลำแขกตรงนี้นะให้เขาได้ใช้กับผู้ป่วยที่มาอยู่ที่ศูนย์พักคอยตรงนี้นะคะ
ตั้ง ตั้ง หน้า
เออ นี่
เดินไปตั้งก็
อ่ะ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่ง อันนั้นไม่มีชื่อพี่ เอ้ยทำไมมันมีวะอ๋อใช่เออเอาออกเอาออกใช่ ลืมเพราะว่าเราเตรียมว่าจะให้พี่ตุลาด้วยไง แล้วเขาไม่เอา โอเค ไป นี่นะคะก็ตอนนี้เราก็เอาเครื่องมาให้ทางชุมชนลำแขกเรียบร้อย
มาถ่ายรูปรับมอบหน่อย
โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามา
ถ่ายมอบเลย
น้องเหรอ โอเคอ่ะ เดี๋ยวรูปเพจแป๊บหนึ่งนะคะถ่ายรูปแล้ว
มาหนึ่งสองสาม โอเค
โอเคขอบคุณมากมากขอบคุณมากมาก
ได้ค่ะคุณลุงมีอะไรก็ติดต่อเราคุณลุงติดต่อไปทางพี่ยาใช่ไหมเมื่อกี้โอเค
ใช่ใช่
ได้
ก็ขอบคุณอีกครั้งของที่มาให้ก็ได้ประโยชน์เยอะ
อืม
ที่ใช้อยู่ในตัวก็จะ
อืม
ช่วยคนป่วยได้เยอะพอสมควร
อืม
เพราะว่าของเรา มันทำโดยชุมชนไม่ได้มีงบอะไรมาสนับสนุน
อือฮึ
นี่ก็ จะเป็นคนในชุมชนเนี่ยแม้แต่อาหารเนี่ยก็คนในชุมชน
อืม
ช่วยกัน
อืมแล้ววันคุณลุงบอกว่าก่อตั้งวันที่3 สิงหาใช่ปะ
ใช่
ตอนนั้นน่ะมีใครร่วมก่อตั้งเรา
ก็มีกรรมการชุมชนเรามีอสมี กรรมการของที่ก็ร่วม
อื
แล้วก็คนในชุมชนช่วยกันสนับสนุน
คือทำไมเราถึงต้องมีการก่อตั้งศูนย์พักคอยตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่าคนติดเยอะใช่ไหม
เรามีเคสคลัสเตอร์ของโรงงาน
อืม
มันร่วม100 คนแล้วคนของเราติดร่วมร้อย เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย คือเป้าหมายแรกเราต้องการแยกคนออกจากบ้านไม่ให้มันติดทั้งบ้าน
อือฮึ
ก็พอดีเรามีสถานที่อยู่เราก็เลยเอ้ยถ้าอย่างนั้นเอามาทำจุดพักคอยตรงนี้ก่อนดีกว่า ก็พอเอาคนมาอยู่เราก็เริ่มยกระดับเป็นแทนที่จะพักคอยอย่างเดียว เราก็เริ่มที่จะดูแลด้วยเรื่องยาด้วยอะไรด้วยแล้วเราก็มาผูกกับทางศูนย์ที่4รามาคี ทีนี้มันก็เข้าระบบพอดี
อืม
นะก็เหมือนกับว่ามันสามารถจะจบจากที่นี่ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องส่งต่อไปที่อื่น ก็มีหลายคน30 คนแหละที่ไม่ต้องส่งต่อที่สามารถหายจากที่นี่แล้ว
อืม
เขา
ก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาล
กลับบ้านได้เลย
อืมอืมโอเค ดีดีดี
ก็พยายาม
อ่ะ โอเคขอให้คุณลุงดูแลลูกบ้านอย่างเต็มที่แล้วก็ขอให้ลูกบ้านทุกคนหายติดเชื้อไวๆนะคะ
ทั้ง
<laughs> โอเค
ก็พยายามเต็มที่พยายามจะปกป้องทุกคน
อืม
ตามกำลัง
โอเค ก็คือเขานอนในด้านในมัสยิดเลยไหม
ด้านในข้างหลังจะเป็นอาคารอเนกประสงค์
อ๋อเป็นข้างหลังอีก
ก็จะมีผู้ชายอยู่ด้านล่างผู้หญิงอยู่ด้านบนเป็นอาคารสองชั้น
อืม
เป็นอาคารสอง
ตอนนี้มี31
ชั้นที่เด็ก
คนอ๋อมีเด็กไหม
มีเด็กด้วย
โอเคได้ค่ะขาดเหลืออะไรก็บอกได้นะโอเคเดี๋ยว
ได้ ขอบคุณมากขอบคุณอีกครั้งนึงขอบคุณ
ค่ะ <laughs> โอเคเรียบร้อยค่ะคุณลุง
ครับผม
อ่ะก็ตอนนี้นะคะเรา
ได้
จบภารกิจ ของการส่งเครื่องผลิตออกซิเจนด่วนแล้วนะคะสำหรับ เคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่ อยู่ที่ศูนย์พักคอยมัสยิดดารุนนาซีฮะนะคะซึ่ง ศูนย์พักคอยตรงนี้เนี่ยทางคุณลุงเฉลิมนะคะบางเฉลิมเนี่ยที่เป็นประธานชุมชนเนี่ยนะคะ เขาร่วมกับลูกบ้านนะคะมีการก่อตั้งศูนย์พักคอยตรงจุดนี้ขึ้นมานะคะเนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคลัสเตอร์โรงงานเกิดขึ้นแล้วคนในชุมชนเนี่ยมีการติดเชื้อจำนวนมาก นะคะก็ คุณลุงเนี่ยเขาก็เลยคิดกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีไม่ให้คนเนี่ยติดเชื้อเพิ่มมากไปกว่านี้นะคะทีนี้เนี่ย เขาก็เลยมีการจัดตั้งนี่นะคะศูนย์พักคอยรอเตียงผู้ป่วยสีเขียวชุมชนดารุณนาซีฮะลำแขก นี่นะคะ โดยความร่วมมือของคณะกรรมการมัสยิดและคณะกรรมการชุมชนลำแขก ตรงนี้ ซึ่งด้านหลังของมัสยิดเนี่ยเมื่อกี้ที่คุณลุงบอกไปนะคะคือด้านหลังเนี่ยมันจะมีอาคารอีกอาคารหนึ่งผู้ชายเนี่ยจะพักอยู่ด้านล่างผู้หญิงอยู่ด้านบนตอนนี้เนี่ยมีผู้ป่วยที่ เข้ามารอเตียงรักษาอยู่ที่ศูนย์พักคอยตรงนี้เนี่ย จำนวน31คนนะเมื่อกี้ที่คุยกับทีม อนามัยไปเนี่ยนะคะเมื่อกี้เคสด่วนเนี่ยก็คือค่าออกซิเจนตก นะเราก็เลยรีบเอาเครื่องผลิตออกซิเจนเนี่ยมา spare สำรองไว้ให้นะคะ โอเค ภารกิจตอนนี้ถือว่า สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะก็ พอมาถึงสอบถามอาการของผู้ป่วยที่บอกว่าอาการทรุดเนี่ยตอนนี้ค่าออกซิเจนเขาเพิ่มขึ้นแล้วนะตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าห่วงนะคะแต่ว่าจากที่การที่พูดคุยกับพี่อนามัยก็คือ พี่เขาต้องคอยเฝ้าระวังอาการทั้งคืนนะเพราะว่าเป็นผู้ป่วยสูงอายุนะ ก็ถือได้ว่าเป็นจุดศูนย์พักคอยตรงนี้เนี่ยก็เป็นความร่วมมือของ ชาวชุมชนลำแขกนะคะที่เขาช่วยกันจัดตั้งขึ้นมานะข้าวน้ำปลาอาหารอะไรอย่างที่คุณลุงเฉลิมบอกก็คือทุกคนเนี่ยช่วยกันทำเองหมดเลย นะคะ ก็ ร้อน โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรา หมด ภารกิจแล้วแหละนะ วันนี้เดี๋ยวเรา รอดูรอ confirm อีกเคสหนึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่าตอนแรกเนี่ยเรามีเคสที่บางกอกใหญ่อีกเคสหนึ่งอะนะก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้ไปส่งให้ไหมเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้เบอร์เขาเลยนะคะลูกเพจ ก็คือวันนี้เนี่ยนะ เคสเนี้ยค่ะคุณฐานะเพชรดีเนี่ยซอยอิสรภาพ42แขวงวัดอรุณเนี่ยนะคะตอนนี้ เรายังไม่ได้เบอร์เขาเลยพี่ยุง
อืม
ซึ่ง แต่ไม่เป็นไรเรามีเครื่องสำรองไว้อยู่ เราพร้อมออกวิ่งอีกได้อีก3บ้านอะนะแล้วบ้านไหนถ้าต้องการอาหารหรือน้ำดื่มเรา ก็มีไว้ติดรถอยู่นะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นของเคสคุณพี่ฐานะนะ ก็ต้องรอดูนะคะว่าสรุปวันนี้เราจะติดต่อเขาได้ไหม <laughs> โอเคสำหรับภารกิจวันนี้3บ้านไม่ใช่3บ้านสิ เขาเรียกอะไรนะ
สามบ้าน
2บ้านดิ 2 บ้านกับอีก1 ศูนย์พักคอย
สองบ้าน หนึ่ง ใช่ใช่ใช่
2บ้านกับอีก1ศูนย์พักคอยรวมทั้งหมดเราส่งเครื่องออกซิเจนอะเครื่องผลิตออกซิเจนไป3เครื่อง
สามที่
ก็คือบ้านแรกคือที่นนทบุรีนะคะที่บ้านของคุณพี่ณัฐนิตที่มีเลี้ยงน้องหมา
แล้วก็ อ่า
แล้วก็ที่นี่
สองเครื่อง
อีก2 เครื่องนะคะที่มัสยิด ดารุนนาซีฮะนะรวมเป็น3เครื่องนะเป็นเครื่องผลิตออกซิเจนจากเซเว่นนะคะที่เขาให้การสนับสนุนเรา
อืม
นะคะก็ต้องขอขอบคุณทางเซเว่นมากๆเลยนะคะที่ สนับสนุนเครื่องผลิตออกซิเจนมาส่งให้ถึงที่บ้านอีจันเลยนะตอนนั้นมีอยู่100เครื่องนะพี่ยุ้ง
อืม
มา100เครื่องทีนี้เราส่งออกหมดแล้วนะ <laughs> ก็เกือบหมดแล้วแหละโอเค ลูกเพจเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตลง Live ก่อนนะคะเดี๋ยวเราต้องขอหาข้อมูลของคุณพี่ฐานะอีกทีนึงนะไม่แน่ใจว่านี้จะได้ส่งไหม
ใช่
นะคะโอเคแล้วเดี๋ยวเรามีอัปเดตอะไรมีความคืบหน้าอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามแล้วก็มาไลฟ์สดให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกเพจทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็
ไลท์
บอกทางเรา
อืมใช่
บอกทางเรานะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะไว้เจอกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ